แล้ว
ได้กิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม
ส้มกับแซ่บไหมล่ะ
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ นะตอนนี้เราก็ได้ถึงเวลานะทำการปฏิบัตินะมื้อเที่ยงด้วยกันนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ
มันยังไม่หิวอ่ะ
นะครับผม งานของเรานะฮะในเช้านี้ก็ได้สองแผงเนาะนะด้านหน้าคือฉาบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ FC บ่บ่ไหลบ่ไหลมันสิเบิด
ท่านนะคะ
บรรยายหน่อยบรรยายหน่อย
บ่มันสิเบิด
เบารถ
ช่างนิชาแนล
รอโลดเลย
รอรถตัวนะ
นะคะมาเด้อกินข้าวนะคะ
มา
บรรยายหน่อยเออ
เอากินปิ้งส้มก่อนนะ
อะไรนี่
มาก้อนหิน
ให้ผัวฮะ
ทำไมอะไรนี่
ให้ผัวให้โตนะ เบิ่งมาก่อนหินเด้อบอกไปก่อนเด้อ
อืมสุดยอดเลยแจ่วเนี่ย
ถามสิใครเป็นคนต
ก็
แจ่วโคตรอร่อยแต่ไม่รู้ว่าใครตำ
นี่เด็บอ่ะ เจ้าบะ
เจ้าอ่ะ
ำช่างนี้
อือหือ ขอแจ่วแบบนี้ตลอดเลยนะ
เอาไปจ้ำอะไร
จำซื่อๆเลยนะ
บ่มีหยังก็ตามกินกับหยังก็ตามมีแบบนี้ตลอดแจ่ว
อู้ว่าไปเอาไอ้เลย
อ่ะหากินบางคนผัวเมียคนอยู่เฮียนคนกินอย่างนี้ก็จำไทย
โอ้ยคุณฟ้ากันจำเจียว
เอามาคือมือแจ่วเลย
มันเลิกซ้อมนะสองคนใส่อันนี้
กินมันรสสีมืออ่ะ
นั่นมันก็กินดี
โอ้คือสิได้กิน พอละ มันอยากกันได้เลย
ไม่ม่งนะ เนี่ยยังไม่ทันได้
เอาละอยากเอา
เขากินนม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็ดูคืองานอ่ะ
กระดูกคือยากแท้มาแหงกระดูกกันนี่แม่
กับข้าววันนี้พากันแหนกระดูก
โตกันแล้วเนาะเจียว
เนาะ แหงกระดูกกินพี่น้องเอ้ย
อืม
เรามากินหนังหมูกันครับ
ให้เขากินไปบอกกระดูกนะ
สุดจริงอะไรจริงวันนี้
ถึงกันอื้อเลยบ่
จะมันแสนลำบาก กินข้าวก็ได้
กินไปดู
ส่วนลุงน้อมก็ กินข้าวไม่ลงนะฮะ FC
ไม่ได้
คนดีใจคนดีเจอ
กินกินสี
โอ้กิน
แล้วก็
รถพีอัน
เดี๋ยวพ่อย้ายก่อน
รถไฟฟ้าน่ะเอาไว้ใช้เด้อพีขี่มือกับแบ่ง
เออ ไปที่เมื่อ
เท่ากับที่มอเตอร์ไซค์มาเลย
อืม
แล้วป้ากับยังขี่รถไฟฟ้าเมื่อรู้นี่ก็เมื่อกัน
แบบนั้นละคนว่าแบบนั้นแหละ
อืม เออ
รถลุงนี่ได้เบรกอยู่ป่ะ
บ่ได้ก็เอานั่นละ
พอหนอ
เอาตีนเบรกเอา
เอาตีเบรกเอา
เอาเกียร์ไป
มองได้กองฟางอ่ะลุยเลย
ว่าพวกลุกเป็นพวกผีพร้อม
เอาเกียร์ไป
นะก็ ผมอาจจะได้คลิปน้อยนะ FC ช่วงบ่ายเนาะเพราะว่า ไม่เป็นไรครับเนาะ
เท่ากันเหรอ
ไม่เท่าหรอก
ถึงเวลาก็ไปลง
ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่า
เนาะไหนเนาะ เอาโทรศัพท์ไว้ทั้งสองเลยเด้อ
ให้เดินยังคือเป็นคนจับกล้องถ่ายให้
อืม
พวกเจ้าก็พูดแล้วเนาะ
ใช่
ในเรื่องสำนักงานเนาะ
ได้หรือเปล่า
เอาข่อยมีเยอะขี่รถลุงนี่นี่แล้วข่อยว่าไม่ได้เบรกกระยานเนาะ
อืม
ไม่ส่งข้าวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเงินไว้ให้พ่อด้วยเดี๋ยวไว้จ่ายค่านั่นนะเนอะ เวลาปูนมานะให้เขาเข้าไปส่งทางโน้นให้เด้อ จ่ายเงินเขาเลย
เอ้ยตรงนี้เนาะ
เจ้าจะงานเบรกทำไมล่ะพ่อ
เอาไปขึ้นโต๊ะเลยเอาของโตมาเท่าไหร่10บ่
อืม
อืม อันนี้จะได้หนังเลยครับ เนาะ อืม
แก้วใกล้จะหมดแล้ว
แก้วใกล้จะหมดแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มื้ออื่นก็ตำสักโคกนึงนี่สิคะ
แบบนี้เนาะ
เขาคือมีกระปุกอยู่นะ
ชีวิตสองคนผัวเมียหนูกินแบบนี้แล้วก็ต้มไข่ ยามอยู่เฮือนสองคน
โจจ้ามึงรู้เจียวนะแซ่บปะโจ
จำได้ปะ
อายุเรียนอายุเรียน
เนี่ย
จริงๆนะ
เจ้าสิกินตีน
อืม โอ้มันก็เข้ากันเลยเนาะคันมันได้แบบนี้เนาะ
อืม
จ้าเขาก็ซื้อแบบนี้ก็ได้อยู่ตลาดเขาก็มี
เออ
อืม
มันก็มาต้ม
แต่น้อยที่จะเราจะได้ไอ้ตีนหมูนะ
แล้วก็ที่บ้านเห็นว่ามันสั่งไว้ไม่ได้
ที่จำปาดงเด้แม่ไปหาซื้อนะพ่อเนาะไม่มีได
ตลาดแล้วมีก็ไป
ไม่มี
แถวบ้านนั่นแหละ
แซ่บเนาะ
อืมเข้าทางอยู่
มันต้มแล้วก็ให้มันยุ่ยๆอะนะ
ต้มถ่านเนาะ
มันจะอร่อยมาก
เขากินแจ่วแบบนี้อืม
หัวหมูก็ต้มให้มันยุ่ยๆนะโอ้ยสุดยอด
ฟังเราไปตรงกัน สั่งให้ อาเราบอกให้ร้านหมูเก็บเอาไว้เขาเก็บเอาไว้ให้ตัว
ฮะ
ที่บ้านพอนะ
ทำไม
ถ้าอยากกินแบบนี้มา สั่งให้อาเขาบอกว่า ไปบอกร้านหมูเขาเก็บกินหมูไว้ให้แน่เขาเก็บไว้
อืม
ใครๆก็ชอบตีนหมูพี่น้องเอ้ยทีนี้เราไปตลาดเราก็ซื้อตีนหมู
อืมอืม
มาต้มนะพี่น้องนะให้มันยุ่ยสามารถที่จะต้มยำก็ได้นะแซ่บ
คนละตีนก็อิ่มแล้ว
ฮะ
ต้มแซ่บกระดูกหมู
คนละตีนใช่ไหม
ต้มแซ่บตีนหมู เอาเราจะให้หมานะ
อ๋อเอาให้นิกกี้ไปเลย
เอาไปเจ้าน่ะ
นี่ก็ไม่นิก
หมอนี่สบาย จับคุณจะแหนอันใดก่อน
มันจนอ้วนเนาะ มีมันคนเดียวไหม
คุณเหรอครับผม
ไปส่งเอาแล้วเจ้าจะมากับใครตอนแรง
ฮะ เอาเจ้าก็ เลิกงานก็เข้าไปรับแม่ก็ได้โทรหา
กินข้าวครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยโบกรถกลับก็ได้ถ้าไม่เข้าไปรับนะ
บุกรถไฟ
<laughs> คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
โบกได้